นี่นะครับมา test ground นะครับ บ่อดิน
เลยเข้าไปเลยไปนู่นเลย เลย
มากับ พี อี เอ นะครับ เพื่อมา test ground บ่อดินจะเอาไปลงใส่งานครับ ตอนนี้นะครับเราก็จะ มาเอากาวหลอด ตัวนี้นะครับ โอ้ยร้อนมาก เนี่ยครับ ตากแดดมามันร้อนนะครับ ไอ้กาวกาวหลอดตัวนี้นะครับ เอาไว้ทำอะไรใช่ไหมหลายคน อาจจะงงว่าเอาไว้ทำอะไร เพราะว่ามันเป็นงานเกี่ยวกับงาน เอ่อ ถ้าจะพูดว่า civil ก็ได้นะ หรือว่าไฟฟ้าวะ โอ๊ยร้อนว่ะแป๊บนึง เออ นั่นแหละ ซึ่งกาวหลอดตัวนี้นะครับ มันจะ ปักไว้ที่ระยะต่างๆนะครับ เพื่อเพื่อเราจะจ่าย โอเข้าไปเพื่อหาค่าความต้านทานของ ดินนะครับว่า ถ้าดินที่ดีเนี่ย ค่าความต้านทานของมันเนี่ย ก็จะต่ำนะครับ ซึ่งแต่ว่าถ้าถ้าถ้า ถ้าเราได้ค่าความต้านทานที่เกินมาตรฐานเนี้ย เราก็ไม่สามารถที่จะใช้บ่อบริเวณตรงนี้ได้นะครับ บ่อดินก็คือไอตัว ที่ชาวบ้านเขาขาย มันก็ใช้ไม่ได้ เพราะว่าเนื่องจากว่าค่าความต้านทานสูงเกินไป มันจะเอาไปใช้กับระบบ สร้าง substation ไม่ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นงานแบบ ขั้นเริ่มต้นนะครับของการสร้าง substation ครับ นี่ก็จะเป็นการถอด หลอดเพื่อเทสค่ากราวด์
หายไปเยอะ
การ test ground
พี่จะ มี เอาแกมาแล้วเหรอ
นี่คืออุปกรณ์ของเรา ครับผม
อืม
กดไปที่พีพี
นักข่าวอยู่ไหนเรา
นะครับ แล้วก็
ปลดประจำการซะ
ม่อน ม่อนต้องจำไว้นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันหลังม่อนต้อง test ตอนพอผมเสร็จม่อนต้อง test นะ เอาเวรกรรมจำไม่ได้อีกเลยทีนี้
ตอนนี้ก็ ใกล้เสร็จแล้วนะครับ เหลืออีก บ่อหนึ่งนะครับ ซึ่ง อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ test ที่เราไป test นะครับ